ตอนนี้คนไทยอึดอัด กับปัญหาชายแดนเขมรมากเพราะรัฐบาลทำงานไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยเลย คนสงสัยตลอดก็ทิ้งไว้อย่างนั้นทำงานไม่รู้เรื่องเลยล่าช้ากว่าเขมร เขมรดูถูกเอาไอ้นี่ก็ตอบหน่อมแนมหน่อมแนมถามช้างตอบม้าถามวัวตอบควายหัวหน้าคณะผู้แทนก็เอาคนที่เกษียณมาแล้วตั้งหลายปีทูตประสาทวีระสมความคิดเขาก็บอกแล้วว่าไม่ไหวคนนี้เป็นคนที่ ไปบอกให้เขารับสารภาพไปแล้วว่าอยู่ในดินแดนเขมรเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าเอาไปแล้วเป็นยังไงล่ะครับ วันนี้เลอะเทอะมากเลยนะครับเฉพาะเรื่องเขตแดนอย่างเดียวเนี่ยเราเสีย เอาว่าคนไทยเนี่ยเขารู้สึกนะครับเอาว่าคนไทยส่วนใหญ่เลยเขารู้สึกเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรีอึดอัด ในความเป็น ประเทศไทยที่มีศักดิ์ศรีมีประวัติศาสตร์ยาวนาน นะครับไม่เหมือนเขมรนะเพิ่งมีประวัติศาสตร์มาไม่กี่ปีนี้เพิ่งได้เอกราชมาตั้งแต่ตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ไอ้ฝรั่งเศสเขาให้เอกราชมาถูก UN บีบบังคับมานะก็เลยมาเป็นประเทศไม่กี่ปีนี้เองแต่ก่อนเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไทยนะครับวันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็เราเนี่ย เสียหมดเขาขู่เอาขู่เอาทั้งนี้ก็อ้อมแอมอ้อมแอมไล่มาเลยรัฐบาลไทยบอกไม่มีอะไรแล้วคุยกันรู้เรื่องไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเลยว่าจะเป็นนายภูมิต่ำอะไรเนี่ยคุยอย่างนี้ตลอดปรากฏว่าคุณเซนก็บอกเขาไม่ถอยอ่ะเรื่องอะไรก็จะถอยเขาแค่ปักพวกอ้วนเขาไม่เคยถอยเขาอยู่ที่ที่ตั้งแล้วมันตลอดที่ตั้งนั้นเป็นประเทศเขาส่วนเราเสือกออกมาบอกว่าตรงนี้เป็น no man's land no man's land แปลว่าเราบอกว่าเอ้ยไม่รู้ว่าแผ่นดินใคร เอาไม่รู้แผ่นดินใครแล้วมึงไปยิงเขาได้ไงอ่ะเขมรเขาชัดแจ้งเลยเขาบอกเป็นแผ่นดินเขา เนี่ยแล้วหนักกว่านั้นเราก็กลับไปบอกอีกว่า ห้ามไม่ให้บอกถอยนะเดี๋ยวเขาจะแหมต้องไว้หน้าเขาบอกว่าปรับกำลังเอ้าแล้วก็ทหารน้องๆผมก็แปลว่าไปยิงเขาในเขตเราดิแล้วเราก็ไม่ชิบหายเลยครับหรือเราชิบหายได้ขอให้เพื่อนพ่อคุณเพื่อนคุณอยู่ดีกินดีมีสุขอย่างนั้นเหรอครับ อย่างนั้นเลยเหรอครับ อย่าลืมนะครับ คุณเป็นนายกไทย ในภูมิต่ำก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมไทย ยังหลงอยู่เปล่าว่าเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วอยู่ป่านึกว่าอยู่ป่าอยู่เปล่าว่าในภูมิธรรมอ่ะมันไม่ได้นะครับนี่คนไทยเขาอึดอัดเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีไอ้ที่คุณบอกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะมันไม่มีแล้วไอ้ส่วนกินดีมีใช้นะไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีปัญหาเศรษฐกิจนะมันไม่ต้องแก้แล้วคำพูดที่พูดแต่ละอันที่พูดมาเนี่ย แย่มาก ทำให้ประชาชนเนี่ย ยิ่ง รู้สึกอึดอัด เสียศักดิ์ศรีของความเป็นประเทศใหญ่กว่าเขมรอีกมากมาย เราก็เหนื่อยไปด้วยนั่นก็เหนื่อยไปด้วยแล้วก็ยังมีไอ้คนบ้าๆไม่รู้เป็น IO หรือเป็นขี้ข้ามันหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ไอ้ถึกไอ้ระยำถึก